EV Bus รถบัสไฟฟ้า 100% จากค่าย BYD ขนาดแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 348 กิโลวัตต์อาว ชาร์จด้วยหัว DC เต็ม 100% ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ถึง 250 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ความเร็ววิ่งได้สูงสุด 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนความยาวของตัวรถ 10.8 เมตร ความกว้าง 2.55 เมตร น้ำหนัก 12 ตัน ช่วงล่างเป็นแบบถุงลม ถูกดีไซน์ให้รับน้ำหนักของตัวแบตเตอรี่ ส่วนระบบความปลอดภัยเขาจัดมาให้ safety สุดๆ มีทั้งระบบตัดกระแสไฟแบบอัตโนมัติ และแบบสั่งตัดกระแสไฟจากผู้ขับขี่ รวมถึงระบบดับเพลิงด้วยเช่นกัน สำหรับรถคันนี้ เครื่องปรับอากาศของเขาจะอยู่บนหลังคา ระบบปรับอากาศมีความจุถึง 7,500 BTU รับรองว่าเย็นฉ่ำถึงใจแน่นอน เบาะเป็นแบบปรับไฟฟ้าบอกเลยว่านุ่มมาก นั่งสบาย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย VIP สุดๆไปเลย รถคันนี้มี 21 ที่นั่ง ทำขึ้นเพื่อใช้รับส่งพนักงาน BYD ค่ะ แต่นี่ยังเป็นแค่ตัวอย่างนะคะ สำหรับผู้ประกอบการท่านไหนที่สนใจ ก็สามารถสั่งทำได้ค่ะ เรียกว่าสามารถเลือกในแบบที่ผู้ประกอบการต้องการได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มหรือลดจำนวนที่นั่ง เพิ่มหรือลดขนาดแบตเตอรี่ หรือแม้แต่ตำแหน่งการวางแบตเตอรี่ หรือเครื่องปรับอากาศก็ทำได้ตามที่ต้องการ และที่สำคัญเราผลิตตามมาตรฐานขนส่งอย่างแน่นอนค่ะ